แต่ทำไมคนก็ชอบแซวคุณน่ะ เขาชอบแซวคุณว่าอะไรนะเขาเรียกคุณโค้ชฮั่น
ครับ
ทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่ผมคิดว่า มันเป็นจุดในช่วงเวลาที่เรากำลังปรับตัวจากสภาวะการ วิกฤตของเศรษฐกิจนะครับมันเกี่ยวข้องยังไงถ้าเราจะเห็นว่าถ้าเศรษฐกิจดีทีมกีฬาแข็งแรงนะครับมีระบบการจัดการที่ดีเยี่ยมจากสมาคมเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเม็ดเงินที่มั่นคงและก็แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาปรับจูนทีม ตามโค้ชโดยที่ให้โค้ชเนี่ยเป็นหลักเนี่ยผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ทีมเนี่ยมันสามารถยั่งยืนไปในในระยะยาวผมจึงตัดสินใจว่าเออไหนๆก็ไหนๆถ้าเราจะทำให้ได้ทุกอย่างและทำให้ทีมมันมั่นคงได้จริงเนี่ยเราก็ไปเรียนโค้ช เลยเพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งถ้าโค้ช นะครับเขาเปลี่ยนผมทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการทีมในอังกฤษมากกว่านะครับคือซึ่งจะมีเฮดโค้ชมาช่วยกันซ้อม นักกีฬานะครับซ้อม
ครับ
training นะครับแล้วก็ระดมไอเดียกันว่าแมตช์นี้จะเล่นกันยังไง
อืม
แล้วก็ทำอย่างนั้นมาตลอด
อ่า
นะครับแต่บังเอิญอาจจะเป็นจริตที่อาจจะไม่ได้หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องเรื่องธรรมดาในวงการฟุตบอลโลกใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็เราก็ทำมาตลอดตรงนี้ครับ
ครับ อืม ตอนนี้คุณฮั่นไปสอบอะไรนะ C
C license
C license
ครับ คือเราต้องบอกว่าจริงๆอยากเรียนให้ครบแต่ว่าเวลามันยังไม่แมทช์
อืม
นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าอะไรทุกอย่างลงตัวขึ้นก็อาจจะมีโอกาสได้เรียน
เกือบสิบห้าปีแล้วใช่ไหมฮะสำหรับเชียงรายยูไนเต็ด
ก็เป็นปีที่สิบห้าแล้ว
ปีที่สิบห้าแล้ว
ครับ